ช่วงอายุ 30 เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ กระโดดข้ามเชือกบนพื้นไปข้างหน้าได้ อุปกรณ์ เชือก วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน กระโดดข้ามเชือกที่วางอยู่บนพื้นห้องให้เด็กดู และบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถกระโดดข้ามเชือกได้ โดยเท้าไม่ต้องลงพื้นพร้อมกัน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ขว้างลูกบอลขนาดเล็กได้ โดยยกมือขึ้นเหนือศีรษะ อุปกรณ์ ลูกบอลยางบีบ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ขว้างลูกบอลยางบีบให้เด็กดู โดยจับลูกบอลด้วยมือข้างเดียว ยกขึ้นเหนือศีรษะไปทางด้านหลัง แล้วขว้างลูกบอลยางบีบไปข้างหน้า และบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถขว้างลูกบอลได้ โดยยกมือขึ้นเหนือศีรษะไปทางด้านหลัง แล้วขว้างลูกบอลไปข้างหน้า พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ต่อก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์เป็นหอสูงได้ 8 ก้อน อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ 8 ก้อน วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จัดให้เด็กอยู่ในท่านั่งที่ถนัดที่จะต่อก้อนไม้ได้ ผู้ประเมินวางก้อนไม้ 8 ก้อน ไว้ข้างหน้าเด็ก กระตุ้นให้เด็กต่อก้อนไม้เป็นหอสูง หรือทำให้เด็กดูก่อนได้ ผ่าน เด็กสามารถต่อก้อนไม้โดยไม่ล้มจำนวน 8 ก้อน 1 ใน 3 ครั้ง พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ยื่นวัตถุให้ผู้ทดสอบได้ 1 ชิ้น ตามคำสั่ง รู้จำนวนเท่ากับ 1 อุปกรณ์ ชุดก้อนไม้สี่เหลี่ยม ลูกบาศก์ 3 ก้อน วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. วางก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ 3 ก้อน ตรงหน้าเด็ก 2. แบมือไปตรงหน้าเด็กแล้วพูดว่า หยิบก้อนไม้ให้ครู 1 ก้อน 3. นำก้อนไม้กลับไปวางที่เดิม แล้วสั่งซ้ำว่า หยิบก้อนไม้ให้ครู 1 ก้อน ผ่าน เด็กสามารถส่งวัตถุให้ผู้ประเมิน 1 ก้อน ได้ทั้ง 2 ครั้ง โดยไม่พยายามจะหยิบส่งให้อีก พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ สนใจฟังนิทานได้นาน 5 นาที อุปกรณ์ หนังสือนิทานสำหรับเด็กที่มีรูปภาพและคำอธิบายประกอบ หน้าละประมาณ 20-30 คำ และอ่านจบใน 5 นาที วัตถุประสงค์ ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาและจินตนาการ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จัดท่าให้เด็กนั่งตักพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือนั่งกับผู้ประเมิน แล้วชวนเด็กมองที่หนังสือ และอ่านให้เด็กฟัง ผ่าน เด็กสามารถสนใจฟัง มองตาม พูดตาม นิทานมีความยาวประมาณ 5 นาทีอย่างต่อเนื่อง พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ วางวัตถุไว้ข้างบน และข้างใต้ตามคำสั่งได้ อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ส่งก้อนไม้ให้เด็ก แล้วพูดว่า วางก้อนไม้ไว้ข้างบนเก้าอี้ วางก้อนไม้ไว้ข้างใต้ เก้าอี้ สั่ง 3 ครั้ง โดยสลับคำสั่งบน ใต้ ทุกครั้ง ผ่าน เด็กสามารถวางก้อนไม้ไว้ข้างบนและข้างใต้ได้ถูก 2 ใน 3 ครั้ง พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ พูดติดต่อกัน2คำขึ้นไป อย่างมีความหมาย โดยใช้คำกริยาได้ถูกต้องอย่างน้อย 4 กริยา อุปกรณ์ ตุ๊กตาผ้า วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมินจับตุ๊กตาทำกริยาต่างๆ เช่น นั่ง เดิน นอน วิ่ง แล้วถามเด็กว่า ตุ๊กตาทำอะไร หรือสังเกตขณะประเมินทักษะข้ออื่น ผ่าน เด็กสามารถตอบคำถามโดยใช้วลี2คำขึ้นไป ที่ใช้คำกริยาได้ถูกต้อง เช่น ตุ๊กตานั่ง ตุ๊กตาวิ่ง ตานอน น้องเดิน พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ร้องเพลงได้บางคำ หรือร้องเพลงคอตามทำนอง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ผู้ประเมินให้พ่อแม่ผู้ปกครองชวนเด็กร้องเพลงที่คุ้นเคย 2. ถ้าเด็กไม่ยอมร้องเพลง ผู้ประเมินถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเด็กสามารถร้องเพลงบางคำ หรือพูดคำคล้องจองได้หรือไม่ ผ่าน เด็กสามารถร้องเพลงตามพ่อแม่ผู้ปกครองได้ โดยอาจร้องชัดเจนแค่บางคำ หรือคลอตามทำนอง พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ เด็กรู้จักรอให้ถึงรอบของตนเองในการเล่น โดยมีผู้ใหญ่คอยบอก อุปกรณ์ 1. ก้อนไม้ 4 ก้อน 2. ถ้วยสำหรับใส่ก้อนไม้ 1 ใบ วัตถุประสงค์ รู้จักมีวินัยและอดทน วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ผู้ประเมินถือก้อนไม้ 2 ก้อน และยื่นก้อนไม้ให้เด็ก 2 ก้อน 2. วางถ้วยตรงหน้าเด็กและพูดว่า เราจะผลัดกันใส่ก้อนไม้คนละ 1 ก้อน ให้ครูใส่ก่อน ต่อไปหนูเอาใส่ 3. สังเกตการรอให้ถึงรอบของเด็ก ผ่าน เด็กรู้จักรอให้ถึงรอบของตนเองเมื่อบอกให้รอ